สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำการใช้ตัวของเครื่องมือ charactor Tool นะครับ เริ่มแรกนะครับ Create None ขึ้นมาใหม่นะครับ กด Create New ครับ เลือกขนาดงานที่ตัวเองต้องการนะครับ ในที่นี้ผมจะเลือกเป็น Custom นะครับ เก้าร้อยคูณหกร้อย พิกเซลครับ คลิกเข้าไปนะครับ เพื่อ new งานขึ้นมาใหม่ เมื่อเราได้กระดาษสีขาวมาแล้วนะครับ เราจะเริ่ม เเริ่มงานนะครับ โดยกดไปที่รูปตัว T นะครับ จากนั้นลากเส้นนะครับ บนหน้าจอเมื่อเราได้ข้อความของเราแล้วนะครับ จัดข้อความให้อยู่ตรงกลางนะครับ โดยใช้ตัวนี้นะครับ อยู่ด้านบนนะครับ เป็นแถบนะครับ จะอยู่ตรงกลางเลยครับ ข้อความนะครับ สามารถปรับเอียงได้นะครับ ดูที่เป็นตัวเป็นขอบนะครับ วางที่ตำแหน่งสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นเครื่องหมายเป็นลูกศรนะครับ ชี้ไปซ้ายแล้วก็ลงล่างนะครับ สามารถหมุนปรับทิศทางตัวอักษรได้นะครับ จากนั้นนะครับเราจะมาเปลี่ยนขนาดของตัวอักษรกันนะครับ กดที่ตรงนี้นะครับ เป็นตัว T สองตัว ตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ และทีนี้ผมจะปรับเปลี่ยนเป็น หกสิบ นะครับ ถ้าตัวอักษรใหญ่เกินไปนะครับ ก็ปรับให้เล็กลงได้นะครับ หรือตัวอักษรไม่พอสามารถขยายตัวกล่องข้อความของเราได้นะครับโอเคครับ สมมติแบบว่าภาพภาพตัวอักษรนะครับ มันตกขอบอย่างนี้ เราก็ใช้ตัวของ Move Tool นะครับ เลื่อนเข้ามาอยู่ตรงกลางได้นะครับ เมื่อเราได้ข้อความที่อยู่ในตำแหน่งที่เราพอใจแล้วนะครับ เราจะมาปรับแต่งนะครับ ตัวของ charactor Tool นะครับ ให้กดเข้าไปที่ Windows นะครับ Character ครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นตัว charactor Tool ให้เราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ ในที่นี้ผมจะปรับเปลี่ยนเป็นขนาดนะครับ ให้แต่ตัวตัวอักษรแต่ละตัวนะครับมีขนาดที่ต่างกัน นี่ ตรงนี้นะครับเราสามารถปรับเปลี่ยน รูปแบบของตัวอักษรได้นะครับ มีด้วยกันหลากหลายรูปแบบนะครับ เลือกได้เลยครับ สระอีนะครับ นะครับ เราจะปรับเปลี่ยนตัวอักษรมันดุกดิกดุกดิกนะครับ มีทั้งเล็กทั้งใหญ่สลับปะปนกันไปนะครับ ครับ ตัวสระนะครับ ไม่ปรับขนาดไปด้วยนะครับ ให้เราคุมมาจากหลังนะครับ แล้วก็ปรับขนาดใหม่ครับ คุมให้เลยนะครับ คุมให้เลยมาด้านหลังนิดนึงนะครับ ให้เลยไปหลังคอควายนิดนึงนะครับ แล้วก็ลองปรับขนาดใหม่ครับ นะครับ เวลาคุมนะครับ ให้คุมเลยมานิดนึงนะครับ แต่อย่าให้ถึงคอควายนะครับ ให้ประมาณสักครึ่งหนึ่งของคอควายนะครับ จะเป็นการคุมตัวสระอีไปด้วยนะครับ นี่ เราได้อักษรที่มีความ สูงต่ำไม่เท่ากันแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ เราจะมาทำให้มันมีมิติมากขึ้นนะครับ กดเข้าไปที่ rectangular นะครับ ครอบไว้ด้านล่างอย่างนี้นะครับ กด Ctrl ตรงนี้นะครับ ลองเข้าไปดูใน layer นะครับ จะมี layer โผล่ใหม่นะครับ เป็น layer หนึ่งนะครับ แล้ววันนี้ก็ไปที่ layer หนึ่งครับ ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ สมมติผมจะเอาเป็น R ตัวเดียวนะครับ G ตัวเดียวนะครับ กดโอเคครับ เราก็จะได้สีที่ สวยๆ เป็นแบบมิติใหม่นะครับ ของตัวอักษร จากนั้นนะครับ เราจะมาใส่ ความวาวนะครับ ความเวลความเป็นมิตินะครับ ด้วย อย่างแรกนะครับ ต้อง new layer ขึ้นมาใหม่นะครับ เป็น layer ที่สองนะครับ เราใช้ layer ที่สองเป็น ตัวทำงานในครั้งนี้นะครับ กดซูมนะครับ กด Ctrl แล้วก็บวกบวกนะครับ จะเป็นการซูมหน้าจอนะครับ เราใช้ตัวของ Brush Tool นะครับ ในกรณีนะครับ Brush Tool เราใช้เป็นสีขาวนะครับ ในการเพิ่มมิตินะครับ เพิ่มขนาดของตัวแปรงนะครับ ให้ดูที่ปีกานะครับ ปีกา ที่อยู่กับบอใบไม้นะครับ จะเป็น ย่อขนาดของแปรงนะครับ และถ้าเป็นปีกาที่อยู่กับลอลิงนะครับ จะเป็นเพิ่มขนาดบอแปรงนะครับ รอบนี้เราใช้ขนาดบอแปรงที่เล็กนะครับ แต่ไม่ได้เล็กมาก เริ่มที่ตัวอักษรนะครับ แล้วก็ใส่เป็นตัวของเงานะครับ สวยๆ อันนี้ไม่ได้จำกัดนะครับ ว่าจะใส่ยังไง ก็ดูตามตัวอักษรนะครับ ตามความเหมาะสม เป็นการเพิ่มมิติเพิ่มความเวลเพิ่มความวาวนะครับในตัวอักษร หากทำผิดพลาดไปนะครับ กด Ctrl แล้วก็ Z นะครับ จะเป็นการ รีกลับมาใหม่นะครับ ประมาณนี้นะครับ หากมีเวลาก็ปรับสามารถปรับแต่งนะครับ ให้ มีลูกเล่นที่มากกว่านี้ได้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ กด Ctrl ลบๆนะครับ เพื่อเป็นการขยายขนาดกลับมาเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วครับ นี่เป็นการทำให้ตัวอักษรนะครับ มีลูกเล่น อาจจะใส่พื้นหลังนะครับ โดยการเปิดที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ กดมาที่ Plex นะครับ เลือกรูปภาพนะครับที่เรามีอยู่ ใน เครื่องของเรานะครับ สมมติ ผมเลือกเป็นภาพนี้นะครับ นี่ครับ เราก็จะได้ ภาพที่เราต้องการนะครับ บน เสร็จเทคนิคนะครับ เป็นการเสร็จเทคนิคการทำลูกเล่นของตัวอักษรนะครับ ด้วยโปรด้วยเครื่องมือนะครับ charactor Tool ครับ